นะครับมา ต้องเรียกว่าทำก่อนมันเสียสิครับนะเพราะว่าไอ้เครื่องขุดเนี่ยนะครับนะใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของมันนะครับเท่าที่ทราบมานะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะถ่างออกนะมันจะเสียรูปมันจะหักเลยว่าง่ายว่าง่ายอย่างนั้นนะครับนะเวลาขุดไปว่าไอ้เนี่ยหัก พอหักแล้วเนี่ยมันจะไม่ตะกุยดินเลยนะครับนะจะเสียการทำงานไปเลยนะครับนะคราวนี้ ผมก็ต้องมา ประยุกต์ใช้งานนะครับก็เป็นเหล็กตัวหนึ่งนะครับนะเอามาดาม นี่นะครับดามตัวนี้นะ ดามอย่างนี้นะครับนะให้มันแข็งแรงเพื่อความแข็งแรงขึ้นนะไม่ให้มันบิดไม่ให้มันหักนะครับพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับนะด้วยวิธีการเชื่อม นะครับเรามาเริ่มกันเชื่อมกันเลยครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพียงเท่านี้ก็จะใช้งานกันได้ยาวขึ้นนะครับจนกว่าตัวนี้จะบิดหักอีกทีหนึ่งนะพอมันบิดหักแล้วคราวนี้ก็มาซ่อมใหม่เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันจริงกันดูนะครับนะภาคสนามนะครับเรามาลองหน้างานจริงกันนะก่อนอื่นเนี่ยต้องปั๊มตัวนี้ก่อนนะครับ ปั๊มลูกลอยไอ้ลูกลอยน้ำมันนะครับ นะ ปั๊มให้จนสายกลับเนี่ยเต็มไม่เป็นฟองนะครับ นะเสร็จแล้วก็กดสวิตช์ออนพื้นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับเป็นพื้นปนหิน นะแข็งๆเลยนะครับ อาจจะเจาะดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวผมเจาะตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวย้ายไปเจาะที่ดินล้วนอีกทีหนึ่ง นะครับ กลางขานะครับ นี่นะครับนะเจาะมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ว่าพื้นนี่แข็งมากเลยนะฮะ เป็นหินนะครับข้างล่างเป็นหิน นะก็สามารถเจาะได้นะครับนะเดี๋ยวไปดูดินล้วนกันนะครับนะที่เจาะง่ายๆกว่านี้นะครับ ตรงนี้เป็นดินล้วนนะครับมีหินค่อนข้างน้อยนะ สรุปนะครับเจอหินเหมือนกัน <laughs> มีทั้งหินทั้งรากมะพร้าวนะ ทดลองดูก็โอเคครับพอเจาะได้ นะครับนะหน้าระดับหนึ่งเลยนะ ใช้ได้ดีแต่จะให้ดีน่าจะ เครื่องแรงกว่านี้หน่อยนะครับเครื่องอาจจะตัวใหญ่ต้องเอาตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง นะครับแต่ถ้าเจาะงานเล็กๆน้อยๆกุ๊กๆแก๊กๆนะครับได้ นะเจาะฝังเสาฝังอะไรนิดๆนะครับนะตื้นๆนะครับพอได้ส่วนมากจะเจาะได้ประมาณแค่นี้ นะขึ้นอยู่กับดินด้วยนะครับว่าดินตรงนั้นมีแข็งมีรากไม้มีอะไรไหม นะครับถ้าไม่มีก็คงจะไปได้เรื่อยๆนะแต่ถ้ามีก็ได้ประมาณนี้ เนี่ยครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ